สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในช่อง Focus Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ เราจะพาทุกคนไป ดู ID ที่เล่นเกมนะคะ หรือว่าด่านกระโดดเล่นเกมให้ไปถึงเส้นชัยแล้ว ชิงทุนรางวัลนะคะ ไปจะเป็นไงแล้วไปดูเลย โอเคนะคะทุกคน ก็จะเริ่มรีวิวตั้งแต่ตรงนี้เลยก็คือ จุดรับประทานอาหารของผู้เล่นเกม ผู้เข้าเล่นเกมตรงไป ขอบคุณค่ะ แล้วก็ครับนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ จะเป็นที่รับประทานอาหารนะคะ ตอนเที่ยงเนาะ นั่ง เอ้ย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ อันนี้ก็จะไปนั่งลงตรงนี้เลย เฮ้ย ระวังเป็นอย่างนี้นะทุกคนถ้าเล่นอ่ะ โอเค แล้วส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นที่ผู้เล่นเกมรับอาหารได้ที่นี่เลยค่ะครับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดแจกกาแฟนะคะ หรือใครที่เหนื่อยหรือติดกาแฟมาเอาไปได้เลย <laughs> ส่วนนี้ก็จะมีเก้าอี้นั่งด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีอะไรที่เราต้มอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ แล้วก็ราเมง แล้วก็มีไก่ทอดแล้วก็ มีไก่ทอดเท่านั้นแหละไปทุกคนต่อไปก็จะพาไปดูในด่านกันนะคะ โอเค อันนี้คือจุดสตาร์ทนั่นเอง สตาร์ทก็ให้เราวิ่งไปเลย นี่เลย มีความแบบว่า ก็ไกลๆนิดนึง เล่นด้วยความมีสตินะคะ ถ้าจะเล่นอันนี้ คือต้องสมาธิจดจ่อมาก ไม่รู้นะว่าที่เราทำมาไม่รู้นะว่าจะทำเพื่ออะไร โอเค ปุ๊บ ไปประกอบละครได้นะทุกคน อันนี้ก็เราให้เรากระโดดมาทั้งสองอันแล้วก็ขึ้นบันไดสีแดงไปเลย อันนี้จะไปที่โหนนะคะ โหนไปเรื่อยๆโหนไปเรื่อยๆโหนไป โหนโหน อ้าวทำไมเป็นเงี้ย แป๊บนึงนะ ก็โหนไปเรื่อยๆแหละทุกคนจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ อันนี้เราแค่ มารีวิวนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่เดินไปเป็นสะพานนะคะ เดินไป อันนี้ก็เป็นสะพานเหมือนกัน แต่คนละลายนะคะ เดินไปเลย อันนี้ก็คือเราแบบ ตั้งใจทำให้มันยาวๆอ่ะ ยังมียาวกว่านี้ทุกคน ได้เดินได้เท่านี้ไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็น พื้นที่มีลายที่แบบ ดู ทุกคนเราอยากให้มันมีในเรื่องจริงแต่เรากลัวว่าเหยียบปุ๊บแล้วตกปั๊บไปดิ อันนี้ก็เป็นสีแบบแก้วๆสีฟ้าๆเหมือนสีน้ำทะเล นะคะทุกคนถ้าใครเนี่ยที่สายตายาว แล้วมาเล่นคิดว่าน่าจะคิดว่าเป็นทะเลอะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ เป็น พื้นไม้หรือว่าแป้นนั่นเอง บอกแล้วยังมีเกมมีเยอะกว่านี้ทุกคน เท่านั้นอย่าเพิ่งท้อ <laughs> คือ สำหรับคนที่ท้าทาย อ้าว เกาะนั่น อ่ะ อันนี้ก็จะ นี่ โอ้โห มันไกลมากตรงจนต้องบินแล้วอะ มีใครที่วิ่งไหวไหม มันไกลเกิน โอ้ เราตอนที่เราสร้างยังไม่รู้นะว่าเรายืดมาไกลขนาดนี้ โอ้โห อันนี้ ไป เอ้า ตรงไป ล้อเล่น ใครวะจะเป็นตรงไปได้ล่ะ แล้วก็ขึ้นเหยียบแป้นอันนี้เลย กระโดดไปใส่ดาว แล้วก็ไปต่อที่สะพานนะคะ นี่ก็ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีใสเหมือนกันนะคะ ซึ่ง สายตายาวเนี่ย ก็ต้องมองให้มันแน่ๆนะ ว่าไม่อย่างนั้นจะคิดว่าเป็นน้ำทะเล เพราะเราจริงๆเราคิดว่าจะไปสร้างที่ทะเลในเมือง แต่ว่า ถ้าสร้างในทะเลนี้พื้นที่มันจะกว้างกว่าไง อันนี้ก็จะมีน้ำฉีดด้วย แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้หล่นลงมาจากท้องฟ้านะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นรอยเท้าแมว หรือรอยเท้าสุนัขนะคะ ไปต่อใน สะพาน สะพานปูนนะคะ เราว่าเราไม่แนะนำให้ทุกคนบินเอา กระโดดหรือเดินเอา เท่านั้นแหละ วิ่งไปเลย กว่าจะถึงเส้นชัย สู้โว้ย ไป กระโดดหัวใจ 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 กระโดด ดาว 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 กระโดดดาว กระโดด รอยเท้า หมา หรือว่ารอยเท้าแมว กระโดดแป้น แล้วก็ไปต่อในสะพาน อันนี้คือจะรีวิวประมาณนี้เลย คือคิดว่ามันอยู่ไกลอยู่นะ สำหรับคนที่ จะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไอดีไว้ท้ายคลิปนะคะ ท้ายคลิปเลย โอเค แล้วเราก็ ไปต่อกัน เปิดหัวใจ ดาว สะพาน อือหือ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว สู้โว้ย โหน กระโดดครึ่งวงกลม กระโดดดาว กระโดดแป้น ไปที่สะพานโว้ย สู้สู้สู้ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว สู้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 โอเค ยินดีด้วยคุณผ่านด่านนี้ ค่ะ ครับ ก็ชิงทุนรางวัลได้รับทุน1 ล้านบาทนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยว แป๊บนึง ต้องการอะไร ID ใช่ไหม โอเค อ่ะ เอาไป ประมาณนี้เลย บ๊ายบาย